สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เคียจะผัดกะหล่ำปีเต้าเจี้ยวค่ะ ก็มีกะหล่ำปี ล้างให้สะอาดแล้วก็มาทำเป็นชิ้นๆทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หรือว่าหั่นฝอยก็ได้นะ แต่เคียชอบชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ เวลาผัดแล้วกินแล้วมันเต็มปากเต็มคำดี ก็ปรุงรสลงไปในกะหล่ำปีเลย พริกกระเทียม เต้าเจี้ยว น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เอ่อ น้ำตาล ผงชูรส ใส่ลงไปพร้อมเลย แล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปพร้อมกัน พร้อมกันหมดเลย กะหล่ำปีก็จะกรอบ น้ำมันร้อนแล้วกะหล่ำปีลงเลย ไม่ต้องผัดนาน พอกะหล่ำปีสลบสลบก็ใช้ได้แล้ว กะหล่ำปีจะกรอบ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะกะหล่ำปีผัดเต้าเจี้ยว